โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องทุนน้อยสร้างรายได้นะครับ วันนี้ก็มาต่อกันในส่วนของวิธีการทำกำไรโดยที่เราไม่ต้องใช้ไม้ทบนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วผมได้ทำไปแล้วแหละ แต่ว่ามันไปทบในรอบที่สองนะผม ซึ่งมันผิดกติกานะผมที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะผมที่ผมเล่นไปเนาะโอเคผมก็มาเริ่มใหม่กันในวันนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็จะใช้ทุนที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะผม ส่วนวิธีการลงก็อาจจะลงแบบโหลหรือว่าแบบสูงต่ำเลยนะผม ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่นะครับ เท่าที่ผมคิดได้ตอนนี้ผมว่าลงแบบโหลนะผมมีความปลอดภัยสูงกว่าลงแบบสูงต่ำนะครับ ต่อให้มันจะไม่ได้แก้มือก็ตามนะผม เพราะว่ามันมีโอกาสชนะสูงกว่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ออกเลขสิบห้านะครับท่านผู้ชม อ่ะ รอบนี้ผมขอภาวนาให้มันออก เลขฝั่งสูงแล้วกันนะผม เพราะว่าเท่าที่ดูนะครับ มันน่าจะเป็นมังกรต่ำได้แล้วนะครับผม โอเค ไม่ออกนะผม ในส่วนของฝั่งสูงนะครับ อ่ะ ก็ยังอยู่ในส่วนของฝั่งต่ำอยู่นะครับ โอเคผมไม่เป็นไรนะครับก็วัดดวงไปเลยแล้วกันนะครับผม รอบนี้ก็มั่นใจอยู่นะครับที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค วางต่ำด้วยนะผม สิบบาท อ่า หนึ่งร้อยสิบบาทนะผม ไปเลยนะครับ แบบไม่มีไม้ทบนะผม ในรอบที่หนึ่งผมเลือกใช้แบบโลนะครับ รอบที่สองผมจะเลือกใช้แบบสูงต่ำ รอบที่สามไม่ได้เล่นนะครับผม <laughs> ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ รอบที่หนึ่งก็เสียแล้วนะผม อ่ะ ก็เรียบร้อยนะผม ต้องได้เอาทุนนะครับผมที่เรามีอยู่มาใช้แล้วนะครับ โอเคผมไปต่อนะครับที่เดิม มา ไม่ทบนะครับนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ทบนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมจะไม่ใช้ไม้ทบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะสามในห้าหรือว่าสี่ในห้านะครับผม เราก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ ต่อให้เราไม่ทบ โอเค อาการไม่ดีแล้วตอนนี้ ตอนนี้เสียสองนะครับผม ไปต่อนะครับที่เดิมคือผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผม ว่าถ้าเราไม่ทบนะครับ เราจะได้กำไรอยู่ไหมนะครับผม ผมว่ามันได้กำไรนะครับ ถ้าเราดูสถิติดีๆ มันได้กำไรนะครับ โอเค รอบที่หนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว ไปต่อครับผม ที่เดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าชนะสามในสองนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ อ่า ไม่ใช่สิ คือสามในห้านะครับผม ถ้าเราชนะนะครับ ห้ารอบแล้วเราชนะสามรอบ เสียสองรอบนะครับผม เราก็จะได้กำไรอยู่ดีนะครับผม ที่ ห้าสิบ บาทนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่นับต่ำสิบ บาทนะครับ ก็จะได้กำไรอยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเราชนะ สอง เสีย สาม นะครับ เราก็จะขาดทุนที่ หนึ่งร้อย บวกอีกสิบ บาทนะผมก็หนึ่งร้อยสิบ บาทเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผม ถ้าเราดูสถิติดีๆนะครับผม เราบวกแน่นอนนะครับ โอเค ตอนนี้ ขอต่ำมังกรก็แล้วกันนะครับผม จังหวะนี้ ขอเจ็ดรอบนะผม ผมขอเจ็ดรอบ แล้วก็ต่ำมังกรนะครับ ขอเท่านั้นพอเลย มาดูกันว่าจะต่ำมังกรไหม โอเคผม ไม่ต่ำมังกรนะครับ มันออกในส่วนของฝั่งสูง ตอนนี้ก็ลบแล้วนะครับผม สามในสองนะครับ ลบสามรอบเสีย เอ้ย ลบสามรอบได้สองรอบเนาะนะครับผม โอเคครับ ไปต่อนะครับตอนนี้เรายังมีโอกาสอยู่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมจะเล่นที่เจ็ดรอบนะครับ เรายังมีโอกาสอยู่สองรอบนะครับ ในการที่เราจะเอากำไรนะครับผม จากวิธีการที่ไม่ต้องใช้ไม้ทบ โอเคผมไม่ได้แล้วนะครับ ขาดทุน ไม่ได้นะครับผม ผมต้องไปคิดมาใหม่นะครับผม วิธีการทำยังไงให้มันได้กำไรโดยที่เราไม่ต้องใช้ไม้ทบนะครับผม ผมต้องไปคิดมาใหม่นะครับ โอเคผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นเสียนะครับ เดี๋ยวผมไปขอคิดมาใหม่ก่อนนะผมว่าวิธีการเล่นยังไงโดยที่เราไม่ต้องใช้ไม้ทบแล้วเราจะได้กำไรนะผมจากรูเล็ตโอเคนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ